สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aem Tarot 3333 ค่ะ เดี๋ยววันนี้คงจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเยอะนะคะ ขออนุญาตทุกท่านทุกคนด้วยที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเอมในวันนี้นะคะ ถ้าเอมพูดก้าวล่วงประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย พลังงานทั้งหมดนะคะเป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะตรงเป็นบางส่วน หรืออาจจะตรงกับท่านเลยนะคะ ก็ หยิบประเด็นหลักๆสำคัญเอาไว้ไปเป็น keyword เอาไว้ไปเป็นกุญแจแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเหมือนเดิมเอ็มไม่ได้มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ไพ่เขามาดูกันว่า วันนี้พลังงานวันนี้มีอะไรอยากจะมาบอกกล่าวกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเอ็มใช้สำหรับนี้ก่อนเลยนะคะ วันนี้คงไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะ To be fair ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ใครก่อนหน้านี้ไม่ได้รับความยุติธรรมอยู่ในช่วงของโชคชะตาอะไรบางอย่างเนาะที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสี การไม่ได้รับความยุติธรรม เอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะคะกำลังจะไปในทิศทางที่ดี ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ง่ายขึ้น พลังงานหยินเข้ามา พลังงานของความอ่อนโยน พลังงานของความเบาสบายนะคะ มีในเรื่องของเกณฑ์ในการดึงดูดคู่ด้วยนะ เป็นคู่ twin flame ได้นะคะ Loyal Heart รัก มันเป็นรักที่แบบเป็นหัวใจดวงเดียวกันนะคะ มันเป็นความละมุน มันเป็นความอ่อนโยน เหมือนให้คุณนะคะ ออกจากขอบเขตอะไรบางอย่างของคุณนะตอนนี้นะ ให้คุณเกิดความยืดหยุ่น ให้คุณออกจากขอบเขต แล้วมอง แล้วก็อีกในหนึ่งเอ็มมองว่าหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ เหมือนแบบคุณน่าจะหลุดออกจากความกลัวในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ หรือใครเร็วๆนี้กำลังจะได้เจอคู่กัลยาณมิตร คู่บุญคู่กัลยาณมิตรก็ได้นะคะ จะมาร่วมกันสรรสร้างเนาะทำให้คุณแบบไม่มีความกลัวในสิ่งที่จะทำอะไรต่อไปในอนาคต หรือว่าไม่กลัวในด้านของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามด้วยนะอาจจะเป็นในเรื่องของการดึงดูดคู่กัลยาณมิตรนะคะ ก็ได้ด้วย ถ้าสำหรับใครที่มีคู่แล้ว คู่อยู่แล้วอะเนาะ แต่ถ้าสำหรับใครเป็นโสดนะคะ พลังงานวันนี้สูงมากๆเลย มีเกณฑ์ว่าจะดึงดูดในเรื่องของ คู่รักคู่ twin flame ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนไพ่มาบอกว่าคุณไม่ต้องกลัว มันเหมือนแบบคุณไพ่ใบนี้เอ็มค่อนข้างจะคล้ายๆ The Fool นะ เอ็มมองว่ามันเป็นพลังงานคล้ายๆกันกับ The Fool นะคะ เดี๋ยวเอ็มขอดูพลังงานพื้นดวง ของแต่ละคนหน่อยนะคะ วันนี้เข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ King of Wands จริงๆด้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ กำลังจะทำธุรกิจ ก็ได้ หรือกำลังจะได้รับภารกิจ <laughs> ไม่ใช่ธุรกิจ รับภารกิจนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆ เป็นคนมีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ นะคะ จัดการอะไรได้หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเฉพาะหน้า เหตุการณ์อะไรใดๆก็ตามที่เข้ามา อยู่ในมือคุณแล้วอะค่ะ คุณสามารถจัดการได้ทั้งหมดไปในตามรูปแบบในความนึกความคิดของคุณ อัศวินถือเหรียญ อ่ะ โอเค ใช่ อัศวินถือเหรียญ คุณกำลังจะ ได้เริ่มทำภารกิจ กำลังจะได้เริ่มกัน เริ่มที่แบบ เป็นพลังงานของจันทรุปราคา จันทคาต อาจจะมีพลังงานอะไรที่พยายามจะบดบังปิดบังคุณไว้นะคะ เพื่อไม่ให้คุณได้ประสบความสำเร็จนะ ราชินีถือถ้วย ให้เห็นว่าคุณมีเซนส์สัมผัสที่ดีมากๆนะคะ จิตใจอ่อนโยน อบอ้อมอารี มีเมตตา นะ คุณอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะคะ เอ็มมองแบบนั้นนะ คุณอยู่ในช่วงของขาขึ้น กำลัง อยู่ในช่วงของเหมือนการเริ่มต้น การมีพลังที่กำลังจะทำอะไร แสงของคุณกำลังจะสอดส่องออกมานะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันเหมือนกำลังอยู่ในจุดของ เวลาแสงของคุณออกมาค่ะ แล้วก็คุณกำลังจะทำภารกิจอะไรบางอย่าง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังจะมาแบบเหมือน ขัดขวางคุณอยู่นะ เป็นภารกิจของการช่วยเหลือก็ได้นะคะ การขจัดขัดขวางอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้น มืดมน เนาะ เหมือนคุณจะได้ไปชำระล้าง คุณจะได้จัดการ แล้วก็ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเป็นได้สูงว่าเป็นคู่ทวินเฟลมได้นะคะ เอ็มขอดูก่อนเนาะ โอ้ 10 ดาบ ก่อนหน้านี้น่าจะไปจบไปพังหรืออยู่ในภาวะของการแบบสิ้นสุดอะไรหลายๆอย่างนะคะ กำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่มันเป็นการจบการพังที่แบบมันหนักมันเหนื่อยมากๆนะ 10 ดาบ อาจจะแบบรวมทั้งแบบ ตอนนี้อาจจะป่วยไม่สบาย คุณกำลังพยายามจะทำภารกิจอะไรหลายๆอย่าง กำลังจะดึงดูดในเรื่องของความรัก แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่พยายามมาบดบังคุณ บดบังแสง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกป่วย นะคะ เวลามันจะดีขึ้นก็เหมือนโดนดึงลงมาอีก กำลังจะถึงการสิ้นสุดกำลังจะถึงการสิ้นสุดและเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอ็มมองว่าไม่ห่วงเลยนะ การเงินการทองจะเข้ามาด้วยนะคะทรัพย์สมบัติ มรดกที่ดินอสังหา การเรียนรู้แบบ ครบพร้อมบริบูรณ์เอ็มมองว่าพลังงาน10ดาบกับพลังงาน อะไรบางอย่างที่มันบดบังอะค่ะ จันทคราตนี่เอ็มว่ามันหนักกว่า The Moon อีกนะ <laughs> เป็นพลังงานของราหูอมจันทร์นะคะ เอ็มมองว่ามันดิ่งมันหนักกว่า The Moon ซะอีกไม่รู้ว่าใครก่อนหน้านี้ไปโดนถูกทำของมาไหมนะคะอาจจะมีเรื่องของการทำของด้วยวิบากกรรมที่หนักมากๆอาจจะมาประเดประดังพร้อมกันทั้งเรื่องของการถูกทำของวิบากกรรมที่จะต้องรับ โรคภัยไข้เจ็บที่จะต้องเจอ กำลังจะถูกได้รับการเยียวยาการช่วยเหลือหรือภารกิจของคุณที่กำลังได้รับอะค่ะอาจจะ ได้ไปปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คนนะคะTen of Cups 10เหรียญ10ถ้วย แล้วก็ถ้าใครเจอในเรื่องหนักๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักอาจจะถูกในเรื่องของแบบการถูกทำอะไรไม่ดีในเรื่อง ความรักมาด้วยก่อนหน้านี้นะคะเอ็มมองว่าถึงเวลาเนี่ย ไพ่เนี้ยค่ะ to be fair เอ็มมองว่าเป็นไพ่ justice เวลาเอ็มตีความหมายของ justice อะค่ะหรือ to be fair เนี่ยเอ็มจะตีความหมายเป็นไพ่ของความยุติธรรมแต่เอ็มมองว่ามันเป็นไพ่ของวิบากกรรมเช่นกัน สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นกับเราอะค่ะมันเหมือนมันเป็นวิบากกรรมหนึ่งที่เราเคยไปกระทำกับผู้อื่นมาสิ่งนั้นนะคะมันเหมือนเราจะต้องรับผลวิบากกรรมนั้นเช่นกันและก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีความตั้งใจทำดีคิดดีให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีเมตตากรุณาโอบอ้อมอารี มันเหมือนมันถึงเวลาที่คุณก็จะได้รับการเยียวยาได้รับการช่วยเหลืออะไรบางอย่าง แล้ว ถ้าในเรื่องของเรื่องคู่คุณอาจจะแบบไปถูกพังทลายมาในเรื่องของคู่ด้วยก็ได้นะคะแบบเสียทั้งในเรื่อง คู่คนรักการถูกปิดบังไม่ได้เจอรักที่ดีสักที มีแต่เรื่องของเจ้ากรรมนายเวร งานพังชีวิตพังโรคภัยไข้เจ็บร่างกายทุกอย่างมันสูญเสียมันเสียหาย เพราะคุณไม่ได้เจอแค่แบบมันอย่างที่เอ็มบอกไพ่สำรับนี้มันเป็นสำรับพิเศษซึ่งมันไม่ได้มีแค่ The Moon นะคะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบราหูอมจันทร์อะ คิดดูว่ามันจะดิ่งมันจะหนักขนาดไหน คุณไปเจอภาวะนั้นมาแต่เหมือนแบบให้คุณไปเจอจุดที่มันลึกที่สุดดำที่สุดมืดที่สุดหนักที่สุด หรืออาจจะไปเจอในเรื่องอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบ ถึงขนาดแบบไม่มีอันจะกินเลยก็ได้แต่ตอนเนี้ยทุกอย่างมันเหมือนถูกการปลดล็อกมันเหมือนคุณไปเรียนรู้จนเข้าใจเหมือนคุณจะมีกำลังจะเริ่มต้นทำภารกิจอะไรบางอย่าง แล้วภารกิจเนี้ยที่คุณกำลังจะได้ทำอะค่ะมันตอบโจทย์ในเรื่องของทรัพย์ด้วยนะ สิ่งที่คุณทำมันอาจจะคนละเรื่องกันเลยก็ได้แต่ว่ามันจะมีทรัพย์ เข้ามาให้คุณไม่ขัดสน และแน่นอนใครถ้าเป็นเรื่องของคู่ คุณมีเกณฑ์จะเจอคู่ที่เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ ที่จะอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะ แล้วเหมือนแบบคุณอะไม่ได้กลัวอะไรแล้ว Come to the edge เอ็มอย่างที่เอ็มบอกเอ็มเหมือนว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็น The Fool เนาะสำหรับเอ็ม เหมือนคุณจะไม่ได้กลัวอะไรแล้ว คุณกำลังจะได้รับการถูกปลดล็อกนะคะ คุณกำลังจะถูกการปลดล็อก มันเหมือนมันจะมี มันถึงเวลาของการเป็นอิสระ เอ็มขอคำแนะนำจากพี่ไพ่ สำหรับนี้นะคะ วันนี้อาจจะแบบ ไม่ได้ขอคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมเนาะวันนี้เนาะ มันเหมือนแบบ คุณกลับมา เติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆ อยู่ในพื้นที่หัวใจของตัวเองอะค่ะ แล้วก็มีความคิดความฝัน ดูสิ เหมือนการมองโลกในแง่ดีของคุณนะคะ เหมือนคุณแบบไม่ว่าจะเจออะไรอะ คุณก็ยังมีความเชื่อมั่น และการมองโลกในแง่ดีของคุณอะ เหมือนมันเป็นการเชิญเชื้อเชิญอะไรบางอย่าง สิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณ อย่างที่บอกอะค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของทั้งรัก ทั้งความรัก เนี่ย เหมือนคุณกลับมาแบบเติมเต็มหัวใจให้ตัวเองได้ดีมากๆ รู้ว่าอะไรที่แบบ ถ้าเอ็มขอพูดในเรื่องของความรักก่อนแล้วกันเนาะ เหมือนคุณกลับมาดูแลหัวใจตัวเองเข้ามาแบบค้นแบบจิตใจจิตใต้สำนึกตัวเองอย่างลึกซึ้งได้จริงๆอะค่ะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตคือคุณเดินออกมา คุณกำลังจะถูกปลดล็อกด้วยนะคะ เอ็มมองว่าคุณกำลังจะถูกปลดล็อกทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านความรู้สึกอะไรที่มันหนักหน่วงที่มันถูกครอบถูกงำ ที่มันถูกครอบอะไรไว้ เพราะคุณมักจะแบบ จะพยายามแบบ มองหาสิ่งที่ดี มองหาสิ่งที่ดี จากสิ่งเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอๆอะค่ะ แล้วก็เอ็มมองว่าภารกิจของคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้มีเป็นคนที่ต้องมีการรับภารกิจที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้คนอื่นๆปลดล็อกผู้คนอื่นๆ คุณอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ คุณอาจจะได้ทำร่วมกับคู่ของคุณ หรือกับคนในครอบครัวของคุณด้วยเอ็มมองว่าเป็นประมาณนี้นะสำหรับพลังงานในวันนี้นะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะแบบอย่างที่บอกค่ะ เหมือนความกระจ่างความชัดเจนอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณกำลังจะส่องแสงกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว นะ ก็พลังงานวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครฟังเราชอบฟังเราใช่ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจกันด้วย วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ